มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่เรากำลังจะเตรียม เตรียมผักที่เพาะไว้ ได้ สองสามเดือนแล้วล่ะ เพาะไว้ในบ้าน เพื่ออันนี้ผักบุ้งนี่พี่น้องเบิ่งนะกำลังใหญ่ปลูกไว้ในบ้านในกระบะ แต่ว่าอากาศ มันข้างนอกมันยังเย็นอยู่ แต่ว่า อาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมารู้สึกว่าแดดดีอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ คือยัง คือยังมันจะฝนหรือจะลมก็ยังบ่รู้เดี๋ยวต้องต้องคอยเบิ่งแต่ว่าเรากำลังเตรียมเตรียมกล้า กล้านี่นะกล้าผักกล้าหยังสิเอาไปปลูกข้างนอกเตรียมไว้เพราะว่าเพาะเพาะไว้ เพาะไว้เติบหนึ่งแล้วนะ นี่ เบิ่งนะพี่น้อง นี่ แต่ว่าแปลงนี้บ่เห็นเกิด อันนี้เกิดบ้างนิดหน่อย แต่แต่นี่ผักบุ้งเด้พี่น้องงามงาม นี่เราเฮ็ดเองหมดเด้ นี่ นี่ก็เฮ็ดเองนี่ ข่อยเป็นผู้เบิงข่อยบ่เก่งคือเราอะนะ นะเราเฮ็ดเดี๋ยวสิพาไปเบิงบักพริกต้นบักพริก ที่เราเตรียมไว้โอ้ยพี่น้องพุ่นนะรถไถนะรถไถนะ รถแทรกเตอร์เพื่อนบ้านเขาออกไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งบักพริกทางเทิงบ้านนะแล้วก็ปลูกอีกคือเก่าเด้ เราล่ะเป็นคนปลูก เราเป็นคนปลูกเฮ็ด เฮ็ดเองเรามันมันพ่อใหญ่คาน เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักพริกเทิงๆนะพี่น้อง นี่พี่น้องบักพริก เอาเก็บมาไว้เทิงๆบ้าน เวลาฤดูหนาว แต่ว่าใบมันก็มีอันนี้ถือว่า ใบหลายอยู่เด้พี่น้องมันก็ป่งออกใหม่เนาะตอนนั้นมันก็บ่หลายปานนี้ดอกช่วงฤดูหนาว นี่ นี่ เราเอาจาก ตะกี้เราปลูกไว้ทั้งล่างนะดกดกเด้พี่น้อง เก็บได้ก็เป็นกิโลอยู่เด้ ช่วงนั้น นี่นะ เดี๋ยวข่อยพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นะนี่ นี่ อันนี้เราเพิ่งซื้อมาแล้วจะมากล้ามั้ง อันนี้ซื้อซื้อมาหรือปลูกเดี๋ยวต้องไปถามแล้ว มันแน่ใจ ว่าว่านี่เราซื้อมาหรือ เป็นต้นกล้าเลยหรือเราปลูกไว้นะ แต่ว่านี่บักพริก นี่ ที่มันเหลือรอดเกิดอยู่ได้พี่น้องนี่ นี่ มีสามมีหลายหน่วยอยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หกหน่วยอยู่ได้พี่น้อง พอได้ผัดอยู่เด้ จานหนึ่งใส่หมูผัดใส่หมูใส่หอมใหญ่เนาะ แล้วแล้วดูแลแล้วปลูกเองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นหนึ่ง อีกต้นทั้งนอกว่ามันต้นหนึ่งดอกสามสี่ต้นนี่ล่ะ มันก็ บ่ปานใดนะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อ๋อ อัน อันเทิงๆที่ข่อยพาเจ้าไปเบิ่งอะน่ะ ที่ว่าอยู่เทิงโตที่มันกำลังเกิดที่บ่แม่นบักพริก ลาวเป็นคนปลูกเพาะพันธุ์เอง บักถั่ว ถั่ว ถั่วฝักยาวกับพืชตระกูลถั่ว ลาวปลูก ข่อยนึกว่าลาวซื้อ ลาวว่าลาวเพาะเอง เพาะเอง ปลูกเอง บัก บักพริกที่ว่าสิให้เบิ่งอีกสี่ห้าต้นน่ะ มันบ่ยัง บ่รอดแสงมันบ่ได้ ข่อยก็เลยตัดคลิปนั้นออก มันบ่เห็น มันมืด อยู่ทางนอก อยู่หม้องทางขึ้นบันไดแสงมันบ่ได้ ข่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่เห็นบ่ ลาวเอาออก ส่วนหนึ่งลาวก็เอาออกไปทางนอกเด้ ที่ว่าลาวใส่กระถางสีถิ่มไว้ เอาไปเพาะหม้องอีกหม้องหนึ่งนะ ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเสียจ้ะ